สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับพักเบรกกระแสข่าวในเรื่องของยูโรไว้สักนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานมีข่าวออกมานะครับเป็นการนำมาเล่าในรายการข่าวกีฬาที่ชื่อว่าลาโปรเซซิออนนะครับรายการนี้เป็นเจ้าของโดยสื่อยักษ์ใหญ่ในแคว้นกาตาลุญญาคือหนังสือพิมพ์สปอร์ตนั่นเองนะครับก็มีการออกมาเล่าข่าวนะครับว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแสดงความสนใจในตัวของเฟมินโลเปสและก็พร้อมยื่นข้อเสนอนะครับให้บาร์ซ่าในราคา สามสิบ ล้านยูโรนะครับอย่างที่ทราบกันดีครับว่าบาร์เซโลนามีปัญหาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีการผ่องถ่ายขายนักเตะออกไปเพื่อที่จะนำสายเลือดใหม่เข้ามายกระดับทีมอย่างไรก็ตามครับเคสนี้ไม่ใช่เคสที่บาร์เซโลนาจะรับพิจารณานะครับเนื้อข่าวเนี่ยเล่าว่าบาร์เซโลนายักไหล่แบบไม่คิดเลยครับสามสิบล้านยูโรคุณเอาอะไรมาคิดนะครับก็บอกว่านี่เป็นอะไรที่พวกเขาไม่คิดจะสนใจอยู่แล้วแล้วก็มองว่าเฟมินโลเปสเป็นนักเตะที่ไม่ขายครับไม่มีวันขายยกเว้นเสียแต่ว่าอ่ามันก็มีวงเล็บนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าแมนยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอมาให้ในราคาที่ปฏิเสธไม่ได้ นะครับในราคาที่ปฏิเสธไม่ได้แต่โดยภาพรวมนะครับจากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมมองว่าข่าวนี้โอกาสเป็นข่าวจริงที่ว่าแมนยูเต็ดสนใจจริงยื่นมาจริงเนี่ยมีไม่มากนักนะครับเพราะว่านี่เป็นช่วงของฟุตบอลยูโรครับกระแสข่าวในระดับสโมสรเนี่ยมันค่อนข้างเงียบนักข่าวที่ทำงานใน section นี้เนี่ยนะครับโดยธรรมชาติก็ต้องพยายามคุ้ยแคะแกะเกานะครับประกอบนั่นประกอบนี่โยงนู่นโยงนี่เพื่อให้ได้มาเป็นข่าวเล่าหรือว่าเขียนลงในเว็บไซต์ในหนังสือพิมพ์นะครับดังนั้นแล้วเรื่องนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับเฟมินโลเปสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมีสัญญากับบาร์เซโลนาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ดูนักเตะก็ happy กับการลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาลงมาชุดใหญ่เนี่ยนะครับ สี่สิบสอง เกมแล้วนะครับสำหรับเฟมินโลเปสยิงได้ สิบเอ็ด ประตูถือว่าเยอะทีเดียวนะครับกับนักเตะที่เพิ่งจะได้โอกาสอย่างจริงๆจังๆในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ตำแหน่งของเขาก็ยังเล่นได้หลากหลายทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางหน้าต่ำตัวรุกทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายก็เล่นได้ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้ามองว่าบาร์เซโลนาจะยกระดับโปรเจกต์ของฮันซี่ฟลิกด้วยนักเตะที่มาจากชุดเยาวชนเนี่ยเฟมินโลเปสก็ไม่สมควรที่จะไปแตะต้องใดๆทั้งสิ้นผมมองว่านี่เป็นข่าวที่ฟังกันผ่านๆนะครับอ่านกันขำๆยังไงเฟมินก็อยู่กับทีมบาร์เซโลนาต่ออย่างแน่นอนครับ